สวัสดีค่ะ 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 เป็นแผลเนื่องจากขัดบ้านนะคะ แบบมือแตกออกมาเลยค่ะ ขัดบ้านขัดห้องน้ำนะคะ คือตอนนี้มีเชื้ออีโบลาใช่ไหมคะ ก็ต้องจัดการคนที่นำสัตว์ป่าเข้ามานะคะ เนื่องจากอากาศร้อนนะคะ เป็นแบบว่าแหล่งแพร่พันธุ์เชื้อโรคได้ดีมากคืออะไรคะ ตอนนี้เรายังต้องกลัวอะไรบ้างมากที่สุดคือยุงลายนะคะ ยุงลายคือเกษตรกรแม่บ้านนะคะ เรานำตะไคร้ที่แม่บ้านเกษตรกรปลูกข้างข้างข้างกับข้างกับนาค่ะ มาทำนี้ได้ผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตเมือง ผลิตเมืองผลิตภัณฑ์ พันผลิตเมือง ฝากโรงพยาบาลนี้ด้วยนะคะ โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่ <laughs> เฮ้ยจะดีเหรอเดี๋ยวไม่ทันนะ นั่นดิ อ่าเดี๋ยวให้คอมพิวเตอร์อ่าน เฮ้ยควรไม่ได้โอ้โหมันจะช้าเพราะอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท มอเดิร์นแคนเซอร์เท ดอท คอม สแลช ทับลี ซี แอล วี วี เอ็ม โอ วี แอล เจ็ด สิบแปด ฟูไอตุกโหได้ยาว
โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่ากวางโจวนะคะ โรงพยาบาลกวางโจวนะคะนะคะ Moren Center Hospital อะไรกันนะคะ กวางโจว กวางโจวฝากไปด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ